บนีร้านชาบูไปตั้งใกล้ๆประเทศก็ไม่ไุ้ไปตั้งทังเี่ยในพประเทศเอ้ยเาาันเม็บประศักดิเี๋วแว่นสายตามองไม่ชัดไหนทีสิเันนี้มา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 ไม่ได้เลยเสียบุ๊คขาดไปข้าไม่นี้านไป้ากัน มันต้องบป็นม่โม่อยู่ด้วยแล้วเฮ้ยมันจะต้กลับวันนี้เ้ามังการ์ตินกูนี่คืออะไร้างนตอนจบก็ใอลานี่ทูกช้ไม่วิเศษในการเขียกันเขีย์เขียเียเีย้ยสกิลดไอ้บุญนไม่ได้มาลุ้นักกันต่ เย่เราจะน้าเร็วใช่นเมื่อวานใจนะคิดป่าอะไรโคตรปัญญา